สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับวันนี้มาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวกันบ้างแล้วก็หัวข้อเนี้ยผมว่าเรานักขายกับมนุษย์เงินเดือนค่าตัวแพงๆนะครับเงินเดือนสูงๆเนี่ย สนใจแน่นะครับก็คือ เงินเดือนเป็นแสนครับไม่เหลือเก็บเลยครับแม้แต่บาทเดียวนะอันนี้ก็จากประสบการณ์ของผมด้วยนะครับจะได้คอยระวังแล้วก็วางแผนเรื่องการเงินนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเงินเดือนสูงเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นกับดักมนุษย์เงินเดือนนะตามหัวข้อเลยกับดักมนุษย์เงินเดือนเงินแสนนะครับฟังก็เหมือนจะดูดีนะคือมันจะต้องเล่าอย่างนี้ตอนที่เราจบใหม่เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเงินเดือนหมื่นกว่าบาท 20,000 เนี่ย ความฝันก็คือถ้าเราจะได้เงินหลักแสนเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงนะใช่ไหมเราจะรู้สึกเลยว่าเราคงสบายแล้วก็มีเงินเหลือใช้อ่ะเพราะว่าชีวิตคนเงินเดือนหมื่นกว่าบาทอ่ะเราก็เช่าห้องใช่ไหมล่ะอยู่ห้องเช่าด้วยนะครับไม่ได้อยู่คอนโดนะสมัยผมเนี่ยแล้วก็กินอะไรก็ข้างทางง่ายๆฟู้ดคอร์ทใช่ไหมมันก็คือต้องบริหารเงินให้มันพอเหลืออาจจะเหลือสัก 1,000 2,000 เนี่ย กินมึนเมาก็คือแบบเบียร์เซเว่นเลยอะนะกระป๋องละ 30-40 เนี่ยเท่านี้มันก็คือแบบอยู่ได้กินส้มตำข้างทางได้อย่างเงี้ยครับทีนี้เนี่ยพอการเวลาเราผ่านเรื่องของความสามารถเราเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ ฝั่งงานขายนะหรือว่าคนที่วุฒิดีๆการเติบโตในสายงานค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยพอมันย้ายบริษัทเนี่ยเงินเดือนคุณจะเริ่มแบบขยับขึ้นมาแล้วอย่างผมเนี่ยจากเลื่อนตำแหน่งอะไรขึ้นมาเนี่ย 20,000 กว่าพอย้ายไปอีกที่หนึ่งอ่ะผม 40,000 เลยนะครับแตะ 40,000 มันก็เหมือนโอ้โหผมก็ยังวางแผนการเงินดีอยู่นะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเรามีเงินเก็บแน่ๆเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทผมก็มีความฝันว่าคืออยากได้รถคันแรกนะครับซึ่งเห็นไหม พอรายได้เรามันเริ่มสูงเนี่ยกับดักมันจะเริ่มมาตรงที่ว่า เราก็จะมีความฝันนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนตาดำๆจบใหม่อย่างผมเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่กี่อย่างก็คืออยากได้บ้านกับรถใช่ไหมครับอยู่ที่ว่าจะเอาอะไรก่อนถ้าเอารถเนี่ยก็เอาไว้ทำงานถ้าบ้านก็คือมันก็ดีกว่ามาเช่าห้องเช่าหออันนี้คนที่ต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือนจะรู้ดีว่าแบบมันก็ค่าเช่าบางทีก็หลายพันนะถ้าห้องแอร์นะครับหรือคอนโดบางทีก็เป็นหมื่นนะซึ่งตรงนี้เราก็จะรู้สึกเลยว่ามันอยากมีของตัวเองอยู่แล้วแหละอันนี้ผมเข้าใจทีนี้หน้าที่การงานมันก้าวหน้าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเงินเดือนมันเยอะขึ้นนะ จนที่ผมเนี่ยเริ่มถึงจุดตรงประมาณสัก 65,000 นะครับตอนนั้นผมย้ายไปอยู่บริษัทข้ามชาติเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ฐานเงินเดือนมันขึ้นไวนะ ตอนนั้นแหละเป็นเรื่องที่ตอนซื้อรถคันแรกได้แล้วนะครับผมไปซื้อ Toyota Altis ซึ่งมันจะต้องผ่อนเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 15,000 เพราะผมดาว 25% นะดาวประมาณ 250,000 นะครับก็ผ่อนหมื่นกว่าบาท คำนี้แหละมันก็จะมี fixed cost ขึ้นมาแล้ว ยังอยู่ห้องเช่าอยู่นะครับ fixed cost รวมเนี่ย 20,000 กว่าแล้วนะอันนี้ต้องเก็บเรื่องของค่าเข้า service เข้าศูนย์ด้วยนะครับค่าน้ำมันนะอย่าลืมนะ คือโอเคแหละเป็นเซลล์ได้ค่าน้ำมันรถก็จริงแต่ว่าเขาจะให้เป็นรวมเงินเดือนมาแล้วนะค่าโทรศัพท์อย่างเงี้ยหรือว่าต้องออมเพื่อประกันชั้นหนึ่งต่อปีอ่ะใช่ไหมประกันชั้นหนึ่งก็เป็นหมื่นละก็ต้องเก็บเงินนะครับแล้วก็แบบอาจจะต้องซื้อประกันชีวิตอย่างเงี้ยจะเริ่มรู้สึกว่า ภาษีนะครับผมใช้คำว่าภาษีชีวิตแล้วกันภาษีคนรายได้สูงเนี่ยคือมันมีภาษีแน่ละต้องจ่ายนะครับแล้วก็ต้องออมเงินเพื่อแบบเรื่องรถเราใช่ไหมการดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้รถมาแล้วอ่ะมันก็ต้องเริ่มที่จะทำงานโดยไม่หยุดละเพราะว่าผ่อนเนี่ยมันก็จะประมาณ5ปีเนาะอันนี้พูดถึงภาระอันแรกก็คือรถนะครับอย่างบางคนเนี่ยก็คือภาระอันที่2ก็คือไปซื้อคอนโดก่อนไม่เอารถเอาคอนโดก่อนปึ๊บ กู้ปึ๊บเนี่ยมันก็เริ่มติดกับตรงที่ว่าโอเคมันต้องผ่อนเนี่ย20-30 ปีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าสถานะขึ้นหลังเสือประมาณหนึ่งละเขาจะขี่หลังเสือไหมก็คือแบบกับดักหนี้ไงคือผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ว่า คุณจะ ต้องเจออยู่แล้วอะคือพอเงินเดือนมันขึ้นน่ะแล้วถ้าไลฟ์สไตล์เราด้วยนะแล้วก็เรื่องของไอ้ที่เราจะผ่อนไปเนี่ยมันเป็นภาระขึ้นมานะครับก็ต้องไปทำงานให้หนักนะพอไปทำงานให้หนักเนี่ยบอกเลยว่าเงินเดือนมันขึ้นแน่นะครับตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มจะ6 7 8หมื่นละพอพีคขึ้นมาก็ทะลุแสนนะครับต้องบอกเลยว่าไอ้ตอนครั้งแรกที่เริ่มทะลุแสนเนี่ยชีวิตโคตรดีเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนแบบไอ้ที่เราผ่อนรถอะแล้วก็แบบเราเช่าหออย่างเงี้ยมันเริ่มจะควบคุมได้ใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มย้ายหอเนี่ยไปเช่าคอนโดบ้างละมันมีเงินแบบ เก็บอะครับเดือนหนึ่งก็ประมาณแบบ 3-4 หมื่นเลยอะถือว่าเยอะนะเพราะว่าจ่ายอะไรไปหมดแล้วค่าห้องค่ารถเนี่ยคือมีเงินนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เริ่มทำงานแบบเต็มแรงม้าเนาะยุคนั้นเรียกตัวเองเลยว่าเป็นเซลล์ร้อยล้านเพราะว่าแบบคือรายได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ขาดมือนะแล้วผมเองก็ได้ขึ้นตำแหน่งเป็นระดับฝ่ายบริหารนะครับเงินเดือนผมพีคสุดเนี่ยอยู่ที่ 250,000 นะครับ 250,000 นะฟังไม่ผิดนะประมาณสักอายุ 29-30 อะนะก็คืออยู่ถูกที่แล้วก็โก่งค่าตัวไปเรื่อยๆเอาตรงๆนะคือแบบผมก็เก่งอะต่อรองเงินเดือนแล้วผมก็มีผลงานไปแลกนะครับเลยได้เงินเดือนเยอะตอนนั้นแหละรถเนี่ยมันเริ่มจะธรรมดาไปแล้วแค่โตโยต้ามันไม่เจ๋งละก็ซื้อรถเบนซ์เลยนะครับรถเบนซ์เนี่ยบอกเลยว่าผ่อนประมาณ 40,000 กว่านะครับตัว C ค้าตัวเต็มนะตอนนั้นตัวท็อปนะ plug-in hybrid ไลฟ์สไตล์ไม่ต้องพูดถึงครับกินหรูอยู่สบายนะครับซื้อคอนโดเรียบร้อยครับแถวทองหล่อนะครับคอนโดผ่อนไปอีก 20,000 กว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ย fixed cost เนี่ยประมาณ 6-7 หมื่นแต่ว่าเราเงินเดือน 200,000 กว่าไง 200,000 กว่าอย่าลืมนะครับหักภาษีทุกเดือนนะส่งเนี่ยหักภาษีเดือนละนะ 40,000 กว่าเนี่ยคุณก็จะเหลือประมาณแสนกว่าบาทนะครับซึ่งไอตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าเขาเรียกความฟุ้งเฟ้อจากอำนาจในการซื้อนะครับอันเนี้ยทำให้เราติดกับดักเพิ่มขึ้นไปอีกโดยไม่รู้ตัวแล้วอันนี้ผมจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยไอ้ 200,000 กว่าเนี่ยถ้าคุณ คือคนมันอยากมีอยากได้เนาะรถก็รถเบนซ์นะคอนโดก็แบบทองหล่ออย่างเงี้ยแบรนด์เนมเห็นไหมฮะมันจะเริ่มมีอะไรบางอย่างที่แบบเราก็จะเริ่มแบบซื้อมันไปเรื่อยๆเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนั้นน่ะทุกเดือนผมซื้อแบรนด์เนมได้ทุกเดือนนะครับแล้วผมก็ทำธุรกิจหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้เนี่ยมันเริ่มมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าพอเงินเดือนมันสูงมากเนี่ยอันนี้ทุกคนต้องระวังนะครับ องค์กรเนี่ยต้องบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงคือ พนักงานเงินเดือนสูงมากๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เจ๋งจริงนะ คือ จะมีสิทธิ์โดนบีบออกตลอดนะครับและอย่าลืมว่าพอเราได้รับความสบายจากไอ้เงินเดือนเป็นแสนเนี่ยคือได้ตลอดได้มันได้ทุกเดือนอะ จะไปทำธุรกิจฟังดีๆนะคือตอนนั้นเรารู้อยู่แล้วถ้าไปทำธุรกิจเองเนี่ยคือสบายนะครับคือรวยกว่านี้อยู่แล้วนะแต่เราก็รู้สึกว่ามันสบายเป็นลูกจ้างก็ไม่แย่ไงคุณก็เริ่มรู้สึกติดลูปตรงที่ว่ามันเป็น comfort zone และจะไปทำธุรกิจเนี่ยจะทำอะไรที่แบบมันได้รายได้ 200,000 กว่านึกภาพไหม 250,000 เนี่ยขึ้นไปนะที่แบบไม่ต้องมาเป็นมนุษย์เงินเดือนมันจะเริ่มคิดไม่ตกแล้วอันนี้บอกเลยว่า กลุ่มนักคนทำงานแล้วกันนะครับที่เก่งมากๆเนี่ยที่รายได้เป็นแสนเนี่ยผมมั่นใจว่า 99.99% เนี่ยไม่กล้าออกเพราะว่าถ้าออกเนี่ยมันก็ต้องกลับมาถามว่ากูจะทำอะไร แล้วทำเนี่ยมันจะได้ทุกเดือนนะก็คือเหมือนต้องหากำไรคิดดูดีๆนะคุณต้องทำธุรกิจหากำไรเนี่ยให้มันเกิน 2-3 แสนน่ะเพื่อให้มัน cover ไลฟ์สไตล์ทั้งหมดค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยยิ่งถ้าอายุเราเพิ่มขึ้นเนี่ยภาระอย่างเช่นเรามีลูกเมียใช่ไหมมันก็จะต้อง มีอะไรที่ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบ เอาเงินเนี่ยมาเลี้ยงลูกเราให้ดีใช่ไหมด้วยไลฟ์สไตล์กับด้วยรายได้หลักแสนขนาดเนี้ย มันก็จะเริ่มมีค่าใช้จ่ายค่าภาษีนะครับหรือว่าเรื่องของกองทุนที่ต้องลดหย่อนใช่ไหมอย่าลืมนะมันต้องเก็บเงินออมนะครับประกันเนี่ยประกันก็เพื่อลดหย่อนภาษีอ่ะแสนนึงเนี่ยมันจะเต็มละนึกออกไหมครับหรือถ้าคุณไปซื้อบ้านอ่ะผมซื้อบ้านเนี่ยผมก็มีภาระเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผ่อนเดือนนึงเนี่ย fixed cost เนี่ยทั้งรถบ้านเนี่ยอย่างเช่นรถเนี่ย ตอนยังผ่อนไม่หมดนะรวมกันมันก็ทะลุแสนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นรายจ่ายที่แบบคือคุณขี่หลังเสือแล้วอะครับคือถ้าเกิดว่าหาตังค์ไม่ได้ในเดือนนั้นนะเครียดนะครับเพราะว่าหนี้มันสูงนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าคนสร้างตัวมา เองเลยอ่ะก็คือต้องผ่านไปให้ได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าโห เฮ้ยแม่งมึงโม้บอกว่าเงินเดือนมึงต้องเป็นหลายแสนมึงผ่านช่วงนั้นมามึงจะคุยมึงทำธุรกิจผ่านใช่ไหมผมบอกไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นบทเรียนนะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยคือตระหนักตลอดว่าเฮ้ยเงินเดือนเป็นแสนไม่ใช่มึงเป็นเทพเจ้า นะเป็นแสนเนี่ยมันก็มีไอ้คนแบบได้เป็นล้านนะทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรไม่รู้อะแต่ขับซูเปอร์คาร์ขับรถสปอร์ตแล้วรวยจริงนะครับไม่ใช่แบบไก่กาไม่ใช่แบบสีเทาด้วยมันมีไงเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวะแม่งแบบมันน่าจะออกไปทำอย่างอื่นอะคือเรามีศักยภาพมากกว่านั้นนะครับผมจะบอกงี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายังไงคุณก็เป็นลูกจ้างอยู่ดีนะลูกจ้างก็คือว่าถ้าองค์กรมันเริ่มมีอะไรที่เปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยเขาต้องมานั่งดูไอ้คนเงินเดือนแพงอย่างพวกคุณอยู่แล้ว ถ้าผมนะให้ผมพูดนะ ถ้าผมแบบ ผมเนี่ยเคยบริหารงานในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ มันจะมีบางคนน่ะเงินเดือนแพงอ่ะซึ่งแบบระยะยาวอ่ะไม่คุ้มแน่นะครับก็ต้องหาวิธีบีบอยู่แล้วเข้าใจว่าบีบไหม บีบยังไงก็ได้อ่ะบีบด้วยการให้ภารกิจที่แบบมันเป็นไปไม่ได้อะไรยากๆที่แบบดูแล้วแม่งเพื่อให้คุณโดนอัดจนคุณรู้สึก toxic แล้วคุณแม่งก็โดนออก หรือว่าคุณย้ายออกไปเองนะมันก็จะวน loop หางานไม่รู้จบ อีกอันนึงที่เรียกว่าขี่หลังเสือนะครับคือเงินเดือนแพงเนี่ย ไปสมัครงานที่อื่นอ่ะมันจะหางานยาก ถ้าแบบเฮ้ยคุณไม่ได้ดังแบบเขามาเชิญคุณไปเองนะคือแบบอารมณ์ไปสมัครเองอ่ะ เพราะว่าคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยอาจจะโดนต่อเงินเดือนลงมาอยู่แล้วนะเพราะว่าเงินเดือนวันนี้มันแพงอ่ะแล้วถ้าคุณไม่ได้โอ้โหแบบสุดยอดเลยแบบในวงการเนี่ยนะหรือถ้าจะย้ายวงการเนี่ยบอกเลยยากนะครับขนาดแบบเงินเดือนพื้นๆเนี่ยย้ายวงการก็ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเดือนสูงอ่ะก็เป็นดาบสองคมตรงนี้แหละคือ1มันลงไม่ได้2ก็คือองค์กรอาจจะกดดัน วันไหนก็ได้นะครับคุณไม่มีทางรู้หรอกนะเจ้าของบริษัทเนี่ยเขา รู้อยู่แล้วว่าเขาจะทำอะไรกับคุณนะ บอกเลยว่าพอมันเป็นเรื่องผลประโยชน์เนี่ยนะคือไอ้ที่คุณงามความดีที่ผ่านมาเนี่ย มันใช้ไม่ได้หรอกยังไงธุรกิจมันก็ต้องไปต่อนะครับตัวคุณก็คือเฟืองตัวนึงคุณเป็นนักบอลอ่ะคุณเป็นโรนัลโดโรนัลโดแม่งยังอยู่แมนยูไม่ได้เลยถูกไหมก็ต้องเอาสถาบันไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยพออายุมันเพิ่มขึ้นเนี่ยหรือว่าแบบบันดันมีเด็กใหม่ที่สดกว่าค่าตัวถูกกว่าคุณก็ตกกระป๋องนะอันนี้บอกเลย นะครับผมไม่ได้แบบเฮ้ยให้คุณแบบ อะไรนะแล้วอย่างนี้กูจะเป็นลูกจ้างกูอยากอยู่สงบสงบกูไม่อยากไปเป็นเจ้าของอะทำไมอะบอกก็ใช่แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นวัฏจักรทางธุรกิจมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะควรจะหา safe zone หลายๆอย่างเขาเรียกว่าความรุ่มรวยทางจิตใจ abundant mindset เนี่ยเช่นแบบเฮ้ยถ้ากูจะตกงานวันพรุ่งนี้กูมีรายได้เสริมกูมีอาชีพเสริมกูมีธุรกิจเสริมนะเนี่ยแล้วมันจะทำให้คุณรอดนะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะที่มนุษย์เงินเดือนหลัก 200,000 กว่าอย่างผมเนี่ยจะบอกคนรุ่นใหม่ๆนะครับว่ามันคือกับดักมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ขี่หลังเสือเนี่ยลงยากนะครับขอบคุณครับสำหรับคอนเทนต์นี้ที่ติดตามกันแล้วดูว่าวันพรุ่งนี้มีอะไรใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ